Guten Morgen, mein Schatzi. Na, Nein. du bist aber schon wieder fleißig. Morgen. Ne? Du bist ja wieder richtig fleißig, mein Schatzi. Heute ist Oh, der 29.6. schon wieder. Juni. Ja, halbzeit schon wieder im Jahr. Mein lieber Gesangsfahrer. Ja, 6. Ja, 29.6. ยาอีกครับแก29มิถุนาเนาะวิสิณี29มิถุนาโซฟาใช่ไหอ๋อวันนี้29มิถุนาเอ่อวีฟิวะอ่อ9โมง30เอ่อ9โมงครึ่งแต่ยังไม่เห็นแดดเลยเนาะอากาศค่อนข้างค่อนข้างจะจะไม่ร้อนนะนะเอ่อวีดีย่กัสเอส ยี่ยี่สิบองศาปกติปกติจะแดดตั้งแต่เช้าเลยตั้งแต่หกโมงแต่วันนี้ไม่แดดวันนี้ไม่แดดแล้ขก็อากาศสิบองศาเนาะวันนี้ได้ได้เลยเลยจะเก็บที่ครั้งหนึ่งเราจะอีสตูนทักอีสตูนอีสตูนไม่ร้อนเพสาะว่าสุกสุกสุกมากแล้วสุก

าวาสีตางโอเคแต่อันนี้ต้องเก็บไม่เก็บไม่เก็บไม่ได้ละสุกมากละสุกมากแล้วดูดูสุกจนดกดกดกหล้ดกหล้จนพะูกมาโอ้ดีใั้ชุนเปิดชุนไปครับวันนี้ต้องเก็บค่ะเก็บไปฝากเพื่อนบ้านมั่งฝากเด็กๆมั่งฝากอ่า มันเยอะค่ะมันเยอะมันเยอะเนี่ยงานหนักเลยเนาะชวอบายฟิ่อย่างน้อยก็สองสามชั่วโมงอ้ยอกเขาบอกว่าอันนี้เขาไม่ค่อยกินเท่าไหร่เขาบอกว่าเขาจะกินเนี่ยโหระพาโหระพาขึ้นขึ้นขึ้นนะนะทนีิเซนไซขึ้นนะจีนะฮย่ชหมัชักจนีานน่ยอแอ อ๋อดูอุปกรณ์อุปกรณ์สำหรับเก็บเดี๋ยวเวดโคยมดูเดี๋ยอุปกรณ์เดี๋ยวเราเดิใเจนสเนี่ยอุปกรณ์สำหรับเก็บเก็บอ่อเก็บซูเปอร์ฟิลบลูเบิร์นอุปกรแต่ว่านี้ไม่อยากใช้เพราะว่ามันเดี๋ยวลองดูออกมาแล้วดูเป็นดุจเดาส์เนมบีคัไวู้เนมันแคมที่โซอั่ห่ อไม่ไม่ไม่อยากใช้เพราะว่ามันมันร่วงเป็นเป็นลูกๆส่วนมากจะเก็บส่วนมากจะมากันชีฟนะ s ู r i นะ h วเดีห s มันโดกมันโดกโดกจนจนกล้องโดกจนกล้องโดกลายเดี๋ยวิ o น c e โดกจนกลองเลยค่ะเนี่ยเรียลเลยค่

เดิมก็คือผักชีทำอะไรก็ต้องส่วนมากแจกใช้ได้หมดเลยทำลาบทำต้มกินกับโน่้นนี่นั่นกินสดสดเ์ช่วางแผนกันว่าวันนี้จะเก็บห้อยเดอนนะเก็บพรานเก็บอันนี้ต้องหน่น้อย อย่างที่บอกต้องใช้เวลาอย่างต่ำสองสามชั่วโมงนะสวาไตรายสตุ้นเดี๋ยวลูกเก็บนะดั้นแล้วก็จะไปเก็บเชอร์รี่เชอร์ี่ก็สุกแล้วค่ะเนี่ยไอปิสเนไซน์เชอรี่ไม่ดกครับไม่ดกปีนี้ปีนี้ไม่ค่อยดกเพราะว่ามันมันแห้งมันแห้งตรงนั้ อันนี้เป็นเป็นเปรียปร้ยวเนาะเชอรี่เปรีย้ยมมวค่ะเชอรี่เปรี้ยวใคเนี่ยรือมาครับอย่าเชอรี่เปรี้ยวมันจะไม่มีหนอนจะไม่มีข้างในไม่มีมดเพราะว่าถ้าเชอรี่หวานเนี่ยมันเวลาเราเวลาเราเก็บแล้วเวลาเราจะก,กินเนาะเราเนี่ยเก็บเวลาจะก,กินเราก็ต้องแกะออกใช่ไหมแล้วจะ เห็นนอนนะก็เลยอุ้ยไม่กินเลยไม่เสพอันอันนี้อันนี้เปรี้ยวมันจะไม่มีนอนโอ้ยสุดยอดอันนี้เก็บเมาอวันนี้จะเก็บเออแล้วก็จะไปฝากคุณปู่เนาะพัวพัวป้าป๋าหอยแต่ปาปาเนาะป็นหอยป้าคุณปู่เขชอบกินเชอบกินขุกมอืมนะ เอานี้ก็พอแล้วเนาะพอแล้วอะดกมากก็ขี้เกียจถ้าดกมากก็ขีาฮ้านเก็บขี้า้านเก็บาฮา่าฮ่าฮ่าฮ่่าฮ่าอ่าฮนาะ่าฮนาฮ่าฮ่านาฮ่อฮนา่า่า เมื่อวานนี้แก๊สแซนเขาตัดหญ้าแต่ก็ขึ้นดีค่ะเพราะว่าฝนตกสองสามวันที่แล้วฝนตกดูขึ้นเนี่ยเปียกอันนี้เนี่ยยเปียกอยู่เลยอันนี้ก็ต้องเดือนนี้เขาจะไม่ให้ตัดต้นไม้พวกอะไรนี้เพราะว่าเอนกนะเลงผู้เก็บนกทํารังเอวัน ดัชมันเอนแคป่เนอะเออต้องต้องหลังจากฤดูหนี้ไปประมาณเดือนดัชแมนชไนทันยาประมาณค่ะอ่อถึงจะเริ่มตัดได้เพราะว่าไม่งั้นพวกนกพวกอะไรเขาทำรังเนี่ยเขาก็เลยเขาก็เขาเลยจะไม่ตัดแกก็เลยยังไม่ตัดนะต้องต้องรอเนี่ยเวลาตอนเย็นจะมีพวกถ้าบ้านเราก็เรียกแมงกินูนเนอะเนาะ มิงกินนูนเยอะเลยเนี่ยม,มามพกกินใบกินอะไรอย่างนี้นะถ้าเป็นบ้านดาเนี่ยอุย้ยเก็บไปขัวกินยังแสบนวดอะ่ะ <laughs> แต่นี้เขาก็ไม่กินเนาะมิงกินนูนมีแต่ตัวใหญ่ใหญน่ยน่ากลัมากมันเยอะยนะเดีย๋ยวไปเก็บผลไม้ต่อก่อนนะคะขอบอกขอบคุณมากเลยขอบคุณมากเลยที่เข้ามา Ich bin gerade ein Jai. Nein, nein, nein. Okay. Oh, da war es aber richtig fleißig, mein Schatz. Boah. Ich oh. habe Boden Ein. Einer, ja. Ja, ungefähr. Scheinbar eins von Ungefähr wie viel. Ja, kannst du mal eben die Kamera übernehmen, dann kann ich mal ungefähr schätzen, mein Schatzi. Na, Ich habe auch eine Waage da. Du musst, nee, andersrum, jetzt bist du um so. Ja, klar. Und Dann guckst du da bitte hinten hin. Oh ja, das sind fünf Kilo. 5 Kilo. 5 ja. Kilo. Ja. Ich frage wie, wie, äh, wie lange habt wir die Zeit genommen? fünf Kilo, ja. eine Stunde. Vielleicht, haben wir Kilo. Ah, กินข้าวเช้าก่อนเนาะอย่นเเาืออิย่ะกินข้าวเช้าก่อนต้นที่สอง่ะก็ดีแดดออกพอดีเลยเนาะ Yes Lia อ i c i n เนี่ยนะ Yes นะเยอไป y ย s i p c i n Yes i ่า e s a n e a n y i p i a n c a e s i n y a n y e s c a i า่เ yes อาเข่เดียผ้าเสื้อนะยาอาเข่เดียผ้าเสแล้วก็เดี๋ยวพักกินข้าวเช้าก่อนเนาะแย่ข้าวเสริฟนั่นมาคุณสุโอเคยานั่นมาเดีบไว้เถะยวัสดีค่ะคุเโอเคยาเซอรวัดีโอ้ยคอฟุนสกัชิลแฟตีมากินอาหารเช้าโอ้ยอยากดีดีดีมากินอาหารเช้าเร็ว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  เก็บไปได้ต้นหนึ่งค่ะต้นหนึ่งเสร็จกอาหารเช้าก่อนเสร็จแล้วต้องต้นที่สองต้องเก็บต้องไปเก็บอีกเก็บมนัแนนแล้วอนี่สอ้อเต้อสูตชืนกอ่อเอ่อองเกบตอไเกอกผลไม้จะชอบค่ะขมาดไม่ได้เลยชอบบชอบน อะไรนะหัวแครอทตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็คราบีราบีฟอมตต์นะมคือเทศก็อพริกพริกหยวกฝรั่งเหรอพาราบิกาบาเกตบรุกเชนนี้ก็เคสเอฟรุเคเอฟรสเคสแล้วก็อ่าชนิดเราอมันเหมือนหอมบ้านเราเป็นเล็กๆแล้วกิ่นมันจะ้นั่นแล้วมันจะเข้ากันอร่อยอืออันนี้ก็คืออาหารเช้าแบบง่ายๆ อาหารเสวง่ายเฝ้ากินเฝ้าแล้วแต่นม้่อจะจะนั่งเอกินอาหารเช้าถ้าเกิดกินมีเวลาก็เขาก็จะดูเกี่ยวกับอะไรอ่ะข่าวสารบ้านเมืองดาบายดัสซิสอ่ยตรงนี้คือง่ายๆกับห้องกินข้าวหรือว่าทานข้าวเนาะ ดนต้งจะเป็นครัวครัวครัวนะครัวการหน้าก็จะเป็นถนนระหว่างหมู่บ้านแล้วก็เพื่อนบ้านตรงนั้นข้ามน,านนี้ก็เพื่อนบ้านตรงนั้นข้ามไส้นเนี่ย <Yeah. S 2> นักป่า <Yeah. S 2> เก่งอือปะเก่งอือปะเนี่ยรุ่นสุอันนี้ก็คือสนามหญ้าบ้านเรา เมื่อวานก็ไม่ต้องรดน้ำหญ้าวันก่อนก็ไม่รดฝนตกดีมากเลยอืมนะเดี๋ยวแดดจะออกไปันซุเค้ายนสิเซีนอืมอันนี้ไม่มีรั้วค่ะระหว่างเพื่อนบ้านจะเป็นต้นไม้ปลูกต้นไม้นะสวิตเซียนนนะสุดสมน ดันโฟมมาไลน์เอาไหมอ่าไม่ได้พูดสึกพูดสึกยังจินจะได้ไปเก็บต่อเหลืออีกต้นหนึ่งให้มันเสร็จนะรัสสิเดมันชัดสิรัสสิลักกิตโรชินกาแฟฮัสต์ชื่นชอบค่ะกาแฟกาแฟโอชุ่นโอชุ่นโอรัมบินาเตอร์รัสตูเดนเกตเอสต์เทรชช์นัมซมนัมซมกาแฟกาแฟอืมน้ำผึ้งง่ายง่ายน้ำผึ้ง พวกนเนยพวกเขาเรียกอะไรเนยเนยเอะอาตุนาเฮริงสต็อปฟิชอืมอันนี้ส่วนมากไม่กินค่ะฝรั่งคีซแล้วก็อะไรนะเหมือนกับพวกไส้กรอกอะบิวอะของเนื้อข้อมาฮะเยสเบอรของ